เรากองเต็มนี่
ตัวยุ่ยบ่สบาย สบายดีทุกคน
อืม
แล่นแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่มื้อนี้
โอ้บ่ทันแล้วใส่แมสก็บ่ทันแล้ว
แม่บอกเคยใส่มื้อนี้หน้าตัวแบบคือสองเบื้องแล้วก็กินข้าวได้แล้วก็ฮากมื้อนี้แม่สิมาใส่น้ำให้ แม่เป็นหมอเอง
ปกติก็แล้วนี่เหรอบอกผม
แม่นบ่เจ้าบ่เคยนอนโรงหมอเลยวะ
เคยอยู่ตอนเป็นไข้ยุง บ่นอนซ้ำเนาะ
อีนอน บ่นอนซ้
ไปกวนเลือดแล้วก็มาเนาะ
ำอีนอนเขาว่าบ่เลยบ่นอนละ ไปขี้ยา
คือว่าเนาะแม่ก็เป็นหมอเนาะสินอนนี่เด้อเนาะค่อยพ่อกับแม่บ่เป็นต้องได้นอนนี่
ยา โอ้ยว่ามันเป็นเป็นอีกเอาไปนอนห้องหมอหาวุ่นวายว่ะ
อือ
มาคิดรายใจ รายใจสูง เงินค่านอน
ก็เลยบ่ให้นอน
เงินค่านอนค่าไม่อย่างก็มี ซอกแว่นตาก่อนโอ้
สิแข็งว่ะ
แทงหลายเทื่อเอาเนี่ย
เอาแว่นตาซะ
ผ้าห่มนี่สามผืนแล้วก็ยังบ่เซาหนาวอยู่
โอ้ยุงไหนนี่มันหนึ่งจะเป็นไข่ยุงตื้มนี่มันนี่
เออ อัดประตู
โอ้ย
ค่อยๆเอาเข้าไม่หาที่เข้า ค่อยๆบัดนี้ค่อยๆ
อ้าวคอยมันก็บ่มา
เฮ็ดแห้งแล้วทักเลย
อีเฮ็ดอะไรอุ้ย
อันนี้
อุ้ยอีแตกย้อนอันนี้นี่ ป้าน่ะหิวเอาหิวเอา นี่ก็บ่เช็ด
อันนี้เป็นห้องตุ้ยเป็นบทที่ตุ้ยจบแล้วตุ้ย ตุ้ยติดฝาห้องไว้ เพราะตุ้ยเรียนผังเมือง ตุ้ยเลยเอามาติดห้องเป็นอันนี้อยู่
เกือบตายมื้อนี้ เจ็บหัวปวดฮาก กินหยังก็บ่ได้
เอาหามาเช็ดแน่
อืม
จ่อยบัดนี้ละค่อย
โอ้ น้ำหนักก็คือบ่ลงเลยไปทางน้ำหนักเมื่อกี้นี่
ลงโอ้เป็นอันนี้มื้ออื่นลงแท้
นั่นน่ะ
อืม
กินบ่ได้เนาะ
กินแล้วออกหมดล่ะ
อืม
สมหูนี่
เป็นไงวะเนี่ยเสื้อ
มัน
เมื่อ เมื่อมีแม่เป็นคุณหมอ ก็สิเป็นประมาณนี้
มีเส้นอยู่นี่เพิ่น
อืม อืมจะได้ก็เอาไปยัง
ของบ่ได้บ่ง่ายเอาเนี่ย
นี่ก็ได้กำเลย
เจ้าบ่ย้านว่ะเตยเขาโคตรย้านเลย
ย่านแล้วเนาะ
ยานเนี่ย
แต่ค่อยเป็นไข้ยังเพิ่นแทงค่อยบ่ได้ซอกเส้นบ่เห็นน่ะ แทงเอาแทงเอา
มันก็ กำ
มันไกลๆอ่ะ
โอ้เป็นตุ้ยมาทางนี้หมดเถอะ
วันนี้ก็มี วันนี้ก็มีสิ นี่
ตุ้ยกินข้าวบ่ได้เมื่อยแม่ก็เลยให้อัน แม่ก็เลยให้อันใส่อัน
ตายแล้วบักตัวบักตัวกำเนี่ยบาเบติ
ใส่น้ำเพราะว่า
กำแน่
กินหยังก็ฮากออก
บ่กำบ่ได้เนี่ย
ๆบางบกำเกิดได้แซงหลายเทื่อ เท่านี้นึง
ฮ้าว
เอาวางเฮีย เจ็บขี้เนี่ย
อ้าว
<laughs> ว่า
อ้าว เจ็บ
เจ็บหนังนี่หน่อยเดียว
อ้าว
ยังมีหลาย
อืมหามาต่อใส่บัดนี้ ไว้เบิ่งดอกวิธีนี้ อันนี้แล้วแต่เราสิปล่อย ปล่อยไวปล่อยช้าอีกเนาะ
เออก็บ่เฮ็ดไวปานใด บ่เฮ็ดไวหลายมันก็ วิตามินก็ไปหมด อย่าสู่เฮ็ดอันนั้นงอหลาย
น้อยเลยสิ แม่แม่เฮ็ดให้เพิ่นจนตึงหมดอ่ะ
หึ อันเด้อ
มันตึงเป็นอะไรห
อ๋อ <laughs> ก็เป็นอันนั้นได้แหละเนาะ มันตึงเลยมันเข่งบ่แม่
ได้แล้วได้แล้ว
หึ
ได้แล้วได้แล้วอย่าไปกวนมัน
บ่เอาตัวนี้บิดเอาหินหน่อยนึง
เอ้า เจ็บแม่นี่เอ้ย
มันแข็งมันนี่เนี่ย หึ
แม่กำหนดให้จักชั่วโมงหมดนี่
อืมก็ สามสี่ชั่วโมงพุ่นโหลเดี๋ยวมันเบิดไวเนี่ยมันมียาหลาย
อืม
ยาอะไรตายซอกเลยเนาะ
อืม
เลือดเข็มอยู่เนี่ย
อืม คันหมดแล้วเราเอาอัน
แม่เอาท้ามือเพิ่นบ่รู้สึกถึง เราก็สิบเลย
หึ บ่บ่รู้สึกเราก็สิ
อืมบ่เย็นบ่เอิ้นหยัง
เย็นแล้วว่า
เข้าอยู่เนี่ย
เอาแท้ เฮ็ดซาฮอดมื้ออื่น นอนตื่นซักตื่นแล้วก็เหลียวเบิ่งแด่ มื้อนึงก็มันหมดปะ มันหมดแล้วเอากัดติดเตล็อกซื้อนี่ไว้บางเทื่อมื้ออื่นมาจากซื้อตุ้มถุงมือกะนี่ปนแล้วก็เสียบซะนี่เลย
พอติใส่ถุงเดียวก็พอบ่เนาะ
บ่บ่ได้มันสภาพมันดีขึ้น ดีขึ้นก็ค่อยตื่น
บ่เอาอันถุงอันนั้นออกหมดแล้วจึงเอาเกาะ
หึ
สิเป็นเด้อเป็นเด้อดอก
อ้อ
ไข้ขึ้น กินอะไรบ่ได้ก็เลย แม่เลยเอาน้ำมาใส่ให้ รู้สึกดีขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
อ้ายหาก็ซื้อ
บ่ความหมายว่าดีขึ้นจากตอนหัวแลงบ่
เออมันก็ดีขึ้นกว่าตอนแรกอยู่
บ่เจ็บหัวแล้วติ
เจ็บอยู่
เจ็บอยู่
ปวดนึกๆนึกๆอยู่นี่
อืม
ไปขึ้นบ่ได้เด้ฮากเลย
อ่ะเดี๋ยวก็ดี มื้ออื่นก็ดี
ก็อยากให้ตัวเองหลับขนาดนี้
เป็นหยังบ่หลับ
รับเนี่ยตัวรับมันมือ
หลับเบิดมื้อมันสิอยากหลับ
อืมเป็นหยังค่อยหลับได้
อ้า
อดทนเดี๋ยวมื้ออื่นก็ดี เมื่อคืนนี้โต้ยโย้ยกินข้าวบ่ได้แม่ก็เลยเอาน้ำมาใส่ให้เนาะ อันนี้ตื่นเช้ามาพอดีแม่สุกสิแกงแมง แกงแมงอัน เฮ็ดอาเฮ็ดอาของกินเช้าให้อู้มาแกะอันนี้ให้ แต่ว่าอู้บ่เคย แกงแมงอู้เคยแกงแต่ให้อ้ายอันแน่อันแต่บ่เคยอัน แบบ เฮ็ดกินน่ะแม่สุกนี่บ่เคยจักเทื่อ ครั้งแรกอันนี้ แต่ว่าอยู่เรือนอู้บ่ค่อยบ่มีไผค่อยกินแบบนี้ บ่มีไผค่อยมัก กินได้อยู่แต่บ่ถึงขั้นมัก แกะเอาทางในอันแบบนี้ นี่ แกะเอาออก ส่วนหลายคนอยู่หงสาสิมักกิน ครอบครัวโต้ยทุกคนมักกินหมดเลย แต่สำหรับอู้อู้ก็ว่ามันแบบธรรมดาหั้นนะ อาจจะเพราะเราบ่เคยลึงเราบ่ลึงกิน ค่อยๆแกะแบบนี้ออกเทื่อละอันเทื่อละอัน เอาไปแกงใส่ผัก แต่เท่านี้
ยานอยู่ คือคนขี้ยานอยู่เหรอวะ
ไปเลยตุ้ย
เกือบตายเมื่อคืนนี้ผ่านพ้นเมื่อคืนนี้มาป๊าดทีเดียว เป็นช่วงที่ทรมานที่สุดในชีวิตตอนเทียบกับตอนไข้ยุงได้เลย เมื่อคืนนี้ตอนสามโมงป๊าดทีเดียวเจ็บท้องอย่าหิวข้าว เจ็บกระเพาะ เจ็บแท้เจ็บว่า บ่ลุกค้านลุกเพราะมันดึกละ สี่โมงจังไหนก็บ่ไหวลุกขึ้นมามาหอบสังขารตัวเองมานึ่งข้าว มาขั่วซี้น เฮ็ดแล้วเรากินบ่ได้ ขั่วซี้นก็ได้
สุดท้ายกินข้าวกับนมและตะซอย
สุดท้ายกินข้าวกับนมและตะซอย กินได้ระยะหนึ่งอ้อเป็นยังไงวะ
ที่จริง ที่จริงแลคตาซอยเห็นแห้งหายได้เฮ้ย
บ่คัก อืม
กระเพาะนะ แท้แล้ววะ
อ้าจางเจียวเร็วเลยแหม
เออ สิกินเข้มหลาย
อู้เฮ็ดเจียวน้ำปลาข่อยดูมันกินบ่ได้เลยนะนี่
น้ำปลามาจิตเสื้อว่าสินะ
เอาน้ำน้ำปลาสิถ้วยน้อยก็ได้
เอาเพชรได้วะ
บ่เอาละ
บ่เอาก็ได้ของเผ็ดนะ สุดท้ายกินเข้าไป อูอูคำออกมาวุบวุบฮึบใบฮึบใบสุดท้ายเอาถุงยางมาปวกบนถุงใหญ่บักใหญ่ถุงหนึ่ง โอ้สุดท้ายบ่กินบ่ห่าดอกกินแล้วก็ กินแล้วก็อ้วกออกกินแล้วก็อ้วกออก กลับไปนอนหลับโอ้มีแฮงขนาด หลับตอนประมาณสี่โมง
เมื่อคืน เมื่อคืนนี้ตื่นมาบ่เห็นต้อยซอกต้อย
เอาเจ้าใส่ถ้วยน้อยไหม
ใส่เท่านั้นเลยบอก
บ่เดี๋ยวนี้มันก็เค็มโพดแล้วเนาะข้อยก็จึงตักเอา ดีแท้ซอยอะนะตอนนี้พร้อม ว่าต้องการต้องการตอนต้องการสารอาหาร แต่ทุกคนสังเกตบ่เห็นว่านะ ข้างตัวนะเริ่มดีละทุกคน มื้อนี้มื้อที่สี่รู้สึกเริ่มดีแล้ว
อ่ะ
ขอบใจ
อย่าไปเบิ่งแม่ซุกแกงแมงก่อน เดี๋ยวเบิ่งหน้าตุยย
อ้าย โอ้กินได้อยู่เดะ
อืม
มีแฮงเดะ
แม่สุกสิแกงแมง <laughs> เอาใส่เลยแม่
อืม
อันนี้เป็นน้ำต้มแมงเด้อ น้ำต้มมานี่บ่ต้องเอาทิมตอนนั้นเคยแกงให้อ้ายแน่กินน้ำผู้เฮ็ดไปเอาทิม พ่อมามาฮอดเฮือนพ่อสดบอกว่าแท้จริงน้ำอันนี้บ่ทิมเอาแกงอีกเพิ่นว่า
ทิมแล้วก็หมดโอ้น้ำนัวมัน
นี่ บ่เคยแกงไงเด้แล้วก็บ่เคยกินมื้อนี้สิแกงเมื่อกี้นี่ไปแกะมาได้ซ้ำนี้เนาะเต็มถาดได้ซ้ำนี้แหละ
เฮ็ดต้มแจ่วเฮ็ดต้มแจ่วซอย
แม่
ใบผักเทียมไผ่อันนั้นใส่นะ
แซ่บ
แซ่บ อันนี้อีแบ่งอันนี้นึงหรอวะ
อันนี้เป็นผักที่แม่ซี่ใส่อันแกงแมง นี่ ใส่ปลาแดก แต่ว่าอยู่เฮือนอู้บ่มีผู้ใดบ่มีแม่บ่เคยเฮ็ดให้กินก็เลยบ่ฮู้กิน
อืม
มาไปตอนไปหลวงอำทากับเตยเตยเฮ็ดให้กิน
วางนี่กัน ติดฝา
รสชาติกะบ่เอาแมงใส่บ่แม่ บ่เอาแมงใส่บ่
ใส่
เอาใส่เนาะ
เติมเบาๆแม่จิแบ่งไว้ได้นึง
อ๋อ
ว่าเฮ็ดต้มแจ่ว
ใส่แมงลงไป
เอาไว้ตึมกัน <laughs> เอาไว้ตึมกัน เอาไว้จำ
มักแฮง
อืม นี่มักแซ่บๆแล้วบ่ เอาผักลงแล้วก็ได้กินแล้วบัดนี้ยากเนี่ย
เฮ้ยวันหม้อเฟอกับผักลงก็ได้วะนี่
อืม ก็แนวมันสุกแล้วเนาะ เอาให้
เอาผักใส่บัดนี้ อันนี้เป็นมากอันเดี๋ยวก็ลูกลืมละ
แม่เอิ้นมักปุ๋ม
เออแม่นละมักปม
เขาเอิ้นผักเนี่ยผักเพิกเนี่ยผักเนี่ยอยู่เวียง
บ่ฮู้ อยู่ลองสร้างก็เออมักปมเอามาซุปผัก
เออซุปกินยังบ่ได้กินซุปจากบ้านนะเอามายำเดินมีแต่แกง
แม่แต่ละน้อยแม่ซุปใส่มะงาให้กิน
เออ เออมาซุปกินนัวมากเลย
แล้วก็ซุปซุปแล้วก็กิน เป็นไงตุ้ย ที่ไปเวียกได้อยู่มื้อนี้ไปเอาเครื่องได้อยู่อะ
เจ็บหัวอยู่
ไปบ่ได้ค่อยกลับเจ้าก็บ่ไปเขาก็ไปผู้เดียว
ข้อยก็บ่อยากอยู่เรือนน่ะ อยู่เรือนแล้วมันแฮ่งเจ็บจั่งใดบุ ความรู้สึกคันนอนข้อยบ่อยากนอนละ แต่ว่า คันนอนข้อยย้านเป็นคือเมื่อคืนน่ะข้อยสิตายแท้แท้เดะ ข้อยทรมานสุดสุดเลย
นอนบ่หลับ
มันคือตกนรกเลย มันคือคนที่แบบว่า เมาแบบ กินเบียร์หลายหลายน่ะโอ้
เมาค้างแฮง
มันบ่แม่นเมาค้างมันหาก็กินแล้วหาก็เมาแล้วหั้นน่ะ
อืม
หาก็เมาแล้วมานอนหั้นน่ะ
อันอันนี้เขาก็เอาขิงใส่อีก
โอ้
แล้วเดี๋ยวกินหลาย ทำไมกิน
มึนหัว อุตส่าห์เฮ็ดให้ตัวเองแบบร่างกายแบบฟิตๆไปอาบน้ำมากระซื่นหน่อยหนึ่ง กินข้าวไปโอ้เป็นคือเก่า รถเขาพอ ซีดใส่เขาเลย
อันนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้บ่ ต้องบ่ายเขากินแจ่ว เพราะว่าเคยกินบ่แจ่วนี่
กินแล้วนี่คือคือเป็นทรงยากแท้
เฮ็ดแนวนี้
แกงแม่งบ่ยากที่สุดแล้วเนาะ
แล้วก็ยังน้อยมาแล้วก็เอาเอาผักเอาหัวสีไข่อะไรคาบใส่มือนี้แล้วก็นั่งกินเออ
เทียม เทียมมาก่อน
แล้วก็นั่งตากแดดกิน
อืม
อืม
แดดแดดตรงนี้
จ้า
อืม แซ่บแท้ๆแกงแม่ง เออโอ้ยขับตุยนี่ หนึ่งสี่โมงแล้วบ่ไหวกลับไป แกงเมิด ไปขัวเอามือเนี่ยนี่
อืม เฮ็ดไม่หมด ไปเลย
แล้ว
มี เอฟ ซี ออเดอร์มาอยู่ว่าแล้วงานแต่งซิไปเฮ็ดขาย
<laughs> แล้วก็ขายแล้ว
ขาย เจ้าเพชรบ้านเฮาได้แท้นี่เนาะ
อืม หอม
หอมบ่
อืม
ป้า สภาพผู้กับมอมแมมหนาวแฮง
เจ้าเหี่ยหอมขนาด
นะ
กินกับผักกาดขิวนะแฮงเจ้า
อืม กาดดิบ เอามีส่วนลูกอะ
เนาะ เนาะก้อนก้อนซี่อัน
ที่หนึ่งมือ
ข้าวนี่ว่าคือไข่สุก
อันเละ
มันมันแก่ใช่บ่
จ้าแบบแก่ๆ อืม แล้วว่าบแซ่บเป็นยวบยวบอยู่
เฮ็ดงานต้วยเฮ็ดงานแม่สู้นี่มักกินอันนี้มัน
อืม ก็คนบ้านนาคือกัน
มันกินแกงแมงแต่ว่า
อืม
อ้วนอยู่บ้านนอกแล้วแต่ว่าบ่เคยกิน
เอ๋อ
น้ำมันนัวดิ
เอ๋อเท่าเดี๋ยวเคยกินหมดเนี่ยอืม เขาเป็นแหง คุย อันนี้บางเท่าอันนี้น่ะ เท่าเวียงจันทน์เท่าแก่กัน <laughs> เท่าบ้านเท่าแม่เกี่ยวอยู่เนาะ
อืม
กินสบกันบ้าน
ก็วิ่งจักเอาเด้ใช่ไหมเฮา
นี่เขาเอาใหม่เกี่ยวเอาเนาะมันจะแก้เอาเนาะ
อืม
อืม
มีนอกคมมากินกับคือแซ่บเนาะเจ้าเนี่ย
อืม กิโลแปดสิบ
ป้าเหรอ
<laughs> ซ้ำซ้ำสินหมูเลย
ตะกี้ไปอัน ไปซำเหนือไปบ้านน้องตุ๊กสาวซำเหนือโอ้ยไปหาหนอนอขมเลยแหละ กินจนว่าเบื่อเห็นนอขมจนแบบบ่ยากเลยนะ ไปหาทากกะหลาย ทากกะหลายนอกกะหลายจักสิเอาอันเดอก่อน
โอ้ <laughs> บ่อยากเอาอันเด้อได้อยากแล่นเด้
ตะกี้ ก็หน่อยไปมัดสร้างนะ
ยามฝน
ลงคอสร้างไป
ยามฝน
เอาเสเล็กอันมัดเกี่ยวก็ใหม่เบิ่งมันมันยกยกยกขึ้นแข้งขึ้นขาขึ้นตีน
อืม
อืม
ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด
ใช่แล้ว
บาดอันนั้นมื้ออื่นเสาร์ไปเบิ่งหมูจักตู้เลยหรอ บาดมื้ออื่นเสาร์มาไปแกกูรักอ่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ขายมอบไปเขา
ทากหลาย
เขาแก่เขาแข็งกันเนาะ
ไปมอบให้ผู้เด้อ
เอาไอ้เด็ก เด็ดมันค่อยได้
หนาวๆนี่มื้อแลงหมูกระทะซะบ่เนาะมื้อแลงเนาะ
เจ็ดถุง สามสิบ
แค่แหละแม่ หมูกระทะ
จ้าเป็นไง ตัวแม่นี่ยังมีอยู่ได้เลย
ผู้นุ่งเสื้อเยอะซะเลยตัว
ตามได้เนาะ
อือฮะเจอมั้งเนาะมันป่วยนะ หมูมาตอนหนึ่ง ต้นละเฮ็ดทองเป่า
เขาบ่ให้เว้าหลายเด้เป็นอันนี้
อืม เป็นแต่เรามันเป็นกระเพาะนำ มันเป็นเท้านี่ตายเลยเหรอ
อืม
ตายให้ละ
ตายแท้เป็นเท้าเลย
เป็นหยังของซ้ายนี่
มันพิษกระเพาะ
แก่กระเพาะ
เพิ่มกระเพาะ
รสชาติผ่านอยู่บ่แม่สุกเจียว
อืม
เจียวผ่านอยู่บ่
แซ่บเหรอวะ
แล้วหอม
คือมีมะกอกอย่างนี้แหละ
อืม
เนี่ย
บ่มี
หรือ
เนี่ย
นี่นะ
บ่มี
บ่ได้ซื้ออันนี้เราเฮ็ดแบบอันนี้อันนี้มาเธอบ่ได้แข่งกัน มากอกเนียนซะนะปักคักๆเออ
อืม
เตรียมอาจารย์ไปปะเนี่ย
แกมันสารมันมันกอกเลย <laughs> นั่งหน่อยพอ ของแม่น่ะ
อืม
ก็เฮ็ดแก้วอย่างเงี้ย แล้วเรา
แซ่บไปเนาะ
แล้วครัวปลาแดกได้
อืมคารีปลาแดกใส่ก็ได้
ครัว ปลาแดกเอาน้ำอ้อน้ำขุ่นๆแล้วก็แบ่งออก แล้วก็ ครัวปลาแดกนะมันค่อยเอามาตำ ตำมุนๆแล้วใส่กัน ตะกี้บ่มีแป้งนัวดิ
อืม
บักนัว
อืมหอนคอครับ
บักนัวนัว มัน ดูแม่เนี่ยใส่คือใส่แป้งนัวนี่ได้ตัวเขา จริงบ่แม่น
แม่ไปซื้อข้าวเหนือมาแม่แม่ง
อาการบ่ดีขึ้นเลย กินข้าวแล้วแล้วเมื่อย
อ๋อสิตาย
ก็เลยขี่รถ สิไปคลินิกแม่ อันนี้เป็นรถแม่ทุกคนคันนี้ ก็เลยสิไปคลินิกแม่สุกเนาะ ไป ไปรักษาตัวอยู่คลินิก <laughs>
สิตายอีหลีแนวนี้ข้อยบ่เคยเป็นแนวนี้จักเทื่อ คือตกนรกอีหลี ข้อยรู้ซึ้งเลยคันป่วยมาแล้วกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับนี่ คือตกนรกทั้งเป็นอีหลี
อากาศมันเปลี่ยนปึ๊บพู้นเนาะตัวเนาะ จากที่แบบว่าร้อนๆแล้วแบบมาหนาวปึ๊บบัดเดียวเลยหั้นน่ะ แล้วร่างกายก็ปรับ หนึ่งก็ร่างกายก็ปรับตัวบ่ทันแด่แล้วก็
ข้อยเจ็บกระเพาะนะเดี๋ยวนี้นะบ่แม่นมันบ่แม่นเจ็บเป็นนำมันนะบ่แม่นเป็นนำอันนี้เดะเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นกระเพาะ
หั้นแหละ
เพราะว่ามันกินข้าวบ่ได้เดะ ข้อยกินได้แต่โจ๊กจ้างข้อยก็บ่อิ่ม อ้า
คลินิกเจริญสุขกวดพยาธิทั่วไปผู้ใหญ่เด็กน้อยประสูติพยาธิหญิงเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นคลินิกแม่สุกเด้อ เป็นบ่อนแม่สุก มาเฮ็ดเวียกทุกมื้ออยู่นี่แหละ เป็นคลินิกของแม่ มื้อนี้พาโต้ยมา
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว มีจอยเด้อแม่สิมาใส่น้ำให้ มานอนพักอยู่คลินิกนี้ก่อน ใส่ตัวนี้เฮ็ดให้มีแฮงว่ะหรืออะไรวะ
มีแฮง
เพราะว่าโต้ยกินข้าวบ่ได้กินแล้วฮากออกฮากออก
เออตัวนี้มีแฮง
มีดิ
บ่มีเสียงมีเสียงเดียว
เมื่อ
ประมาณ
เปื่อยอยู่แล้วใส่สโลมบ่ทัน มีใส่บ่นี่มีใส่บ่นี่
มันเป็นเลขบัญชี
ถ้าคอยบ่โตอยู่
ห้า บ่ใช่
กำลังใส่ บ่ได้ไปโรงหมอแต่มาคลินิกแม่เอา
ค่ะไปนอนเฝ้า
ค้านไปนอนเฝ้าเลยมานอนเฝ้านี่
โอ้เสียได้ตัวหมดหลายล้านแล้วได้นี่
หือ
เสียได้หมดหลายล้านแล้วได้
สู้ๆ
<laughs> ไล่ตามราคาคนเจ็บแม่เคยปัวเลย
อืม โอ้ยาอันนั้นได้เอาให้กินน่ะ ตัวนี้แหละให้กินอันมื้อเช้ามื้อแลงหันเอาตัวนั้นเท บ่ได้กินก็อยู่
ปัวอยู่เฮือนก็บ่ดีแล้ว มาตื่นเช้ามามาปัวอยู่พี่อีก
แม่ใส่ยาพิษเด้อ
ว่าที่เจ้าบ่าว
เฮ็ดไว้แล้วนะ
แท้เนี่ยเสื้ออันนี้แล้วมันร้อนๆแล้วมันรู้สึกรู้สึกมีแรงเว้ย
คือมันดูดดูดความร้อนออกจากร่างกายบ่
บ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวอันนี้ นอน
นอนแล้วก็นอน
อุ่นไปติ้น
บัดนั้นแล้วก็ตื่นตื่นตื่นมาตอนแลงแล้วก็มานอนบ่หลับแล้วก็เจ็บหัว
ทรมานแท้ๆนอนบ่หลับนี่
นอนโลดนอนโลดมื้อแลงเอาไว้เลี้ยวมากินน่ะมาจับใส่ถุงก็มีบ่ล่ะเอาไปละ มีสองจ้ะ
คันใส่แล้วเฮ็ดให้อยากนอนนำก็คือสิดีเนาะ
ฮะ อะไรก่อน
คันใส่แล้วมันเฮ็ดให้อยากนอนจักสองชั่วโมงแล้วตื่นคือสิดี
ก็อยากนอนจักหน่อยก็อยากนอนละ
เชื่อแต่เจ้าล่ะโอ้
ฮะ
เชื่อแต่เจ้าล่ะเรื่องนอนนี่
อู้ข้อยละงึดหลายเจ้าบ่อยากหลับอยากนอนเนี่ย คันข้อยเป็นไข้จั่งซี้ข้อยแฮ่งโคตรอยากนอนเลย
คักเนาะ
อ่ะทุกคนนี่ก็ พวกเราบ่ได้ไปไสเลย
บ่มีคลิปลงแล้วมื้ออื่น
ตัว ตัวย้อยก็ บ่สบาย สิมีแขกมาหาก็คือสิบ่ได้พาแขกไปละเบิ่งคักละ เพราะปัวตัวโยยังบ่ดีบัดนี้ เนาะตุ้ยเนาะ
เบิ่งสภาพตัวจริง
ดูสภาพตัวจริง ไปบ๊ายบาย
ข้อยแก้เสื้อก่อนเนาะ
ฮะ
ดีข้อยแก้เสื้อก่อน
เออเนาะ ย่านเลยเดี๋ยวเจ้าหนาว เจ้าหนาวบ่เดี๋ยวนี้
ธรรมดา
บ๊ายบายก่อนเด้อ สู้ๆเดี๋ยวก็หาย